มาใช่สบายดี่มเองพี่น้องคู่สุขสุคนเนาะที่ว่าืัอนี้กับตอนสวยๆบรรยากาศในลมพัดมุดวูดอยู่ตอนนี้เนาะวันนี้ก็สิได้ไปเอาปลาก็เลยไปเอาปลาที่หนองสะ ตัวสีไรมาเห็ดผูกแขนเห็ดงานผูกแขนฮับไพรไม่เอาไผ่มาเฮิ่มลำบนี้นะเดี๋ยวไปหาเอาปลามาหิ้ดยูโคกินสู้พี่สู้น้องกินและสู้แขกสู้คนที่มาเต้าโฮมงานนะทุกคนเลยเดี๋ยวปัญหาันสีได้สีมานทำใดกับติดตามส้มไปนับกันเด้อทุกคนตอนนี้ก็ทีมงานเรากา็ังมาหอดทงหน้าบนหนองป่าที่เฮาสีไดลงไปตึกเลย ถือรถเขาก็จะได้จอดไว้ยุฟะทางพี่เพราไปฆ่าทงหน้าไปเถอะถือว่าน้องป่าก็ยุ่งละเทงขมิ้มทั้งพุละฆ่าทงหน้ากับฆ่าคันหน้าเอาไปว่าได้รถรถจ้าพากันจอดป่าวันี้เอาสิได้ยากไปวันนี้นะนี่อันนี้กระเป๋าแหกับม่องโอ้ทุกคนเอ้ยน้ำห้วยนี่แห้งนะปลาน้อยบอลแสบอยู่นะว่าเต่า โอ oh. ้ยแต่มาซาอปป่าเนี่ยนะปลาน้อยยงีบๆอยู่ทีมง,งานก็หลายคนเัวนี้ทุกคนได้ไหมตอนนี้พออินเพิ่งกำลังซ่อมม่องพออินนะหลังแรว่าหลุดแล้วนะจิกเละ <laughs> ช่างบล็อกล่ะ Ôi cho cứ bị kè cho Ừ Tên là tên đúng Vô và cứ phải cả Tết này Mi luôn Đồng là để tao nói <laughs> Bỏ xác hơn phải Hãy <laughs> mio... subscribe <laughs> <tained> ah. มาตบ,บ้านนอนกองเดกี้ปุนแดงๆนงก็ลกลอกนอนรับซื้อ <c oughs> ดูแบบมัน hmm. ลุยนี่มวล่าแล้วนี่น้ำเาแล้วเลยคนขวางเป็นเออ นอ้โหดอกไม้อป๋าแม่ซื้อมงมาเจ้าน่ะย่างเยน่ะเาเหลเาเห้ยเ

啊！<laughs> <laughs>

ไฟลงหน้าหน้าวในนั่นแอ <st win> บมันอ้อกวเรา <st win> เปยควาโอ้ <st win> โอโอ้โหเ้ ข่าข่าตอแล้วนะมออข้อนึ่ข้อยนึ่งคร อ๋อออกูมอตอนนี้ไปแล้วก็เสลาบมาเดี๋ยวนี้เหมืนอโอ้ต้อมากินปลาเผาเด้อยสิด้องควเด้อขอเผาประนินเผาอย่ามันเ,ยเลยหุนละปลาเผาจ้ำแจ่าหมอกโก,กเซ็บอย่า

เราบปสองเละตอนนี้ไงนเฮ้ยข่าอข่า

โอ้จะคลองแหว่านเองมานขนาดตักเลยโอ้อะไรเป็นญาสองตัวตัวใหญ่ตัวนึงตัวน้อยตัวนึงอุ้มแหขึ้นพอนฝนเลยโอ้หนาวแล้วมีโฮลิปหนาวเลยบ่โอ้ดำโฮลิปลูกเด็ดมาเห็นปลาใหญ่เอาแห ไ <ort>. ปนด้ใหาวแหามาได้หลายเติบซอยกอยักอยครับักแคะมือแรงมานไมน่ไปใต้หื้่ะกวาหาเอไิ่นั้อ่งกบักเนแล็โทมาแ่นเคนรับาน่ ใั่แล้เป็นท้องอนะแม่แดงไปใส่ที่ไปใส่ไปีดนะเออไปเนอนนกกรงกินแครงตัวอ่อนมักตัวอ่อนตัวแคงกินไม่ได้กกง้อนนากัพแล้วนี่แหละ ไปนาไอตม่ไุ้มไม่ทันไเี่ยจะวมาแจกแบบนต่อห้าเนีจมีคอนอแล้ก็ให้ประคุ้มเด็ยูรีแหไปม่าทังเลกก็ให้ถามให้ตอง

ครับครับจะได้รับ <laughs> <laughs> Yeah. จากที่ในเฮ็ดผู้แขนตอนทับน้องไผรมาเฮื่อนเนาะหรือว่าน,น้องไผรถือว่าลุกร้ามของเขาลามน้อยเอาเมฆหรืออตปืป๋ว่าอะไรพอนมาเย็บเพื่อนนะเฮ็ดผู้แขนหรือเฮ็ดบาซีสุขวันตอนทับไผรมามาเฮื่อน,อนทุกคนเ่ะเทียวกับพิธีการต่างๆงงงกับสำเร็จไปที่เหมห้อยเนาะ ก็ได้ออกมาให้มาหน้าแนละ้ววัน,นี้เกลืเป็ดเก,กลือไกทุกคนนะ,ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกริง่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เหตุคลิปต่อๆไปเด้อทุกคนนะ